สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบาสอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมมาเอาใจสายออฟโรดกันบ้างครับแบบแต่งรถแบบลุยๆกับรถรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของเรา Mitsubishi Triton 4 ประตูเริ่มต้นเกียร์ออโต้นะครับก็คือเป็นตัว GLS นะครับผมราคาตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 887,000 บาทครับผม เดิมๆตัวรถนะครับผม อาจจะไม่สะใจกับตัวสายลุยตอนนี้เรามีการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาชมกันครับผมด้านหน้านะครับผมด้านหน้าตรงนี้ก็เริ่มต้นจากรถคันนี้มันเป็นสีดำนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวอักษรนะครับเป็นไททันสปอร์ตสีแดงเพื่อให้ match กับตัวสีรถนะครับผม มาพร้อมกับนี่เลยครับคุณลูกค้า กันชนหน้าแบบออฟโรดรุ่น Extreme นะครับผมกันชนหน้าตัวนี้ก็คือเรามีการถอดเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนเดิมแล้วเราใส่กันชนแบบออฟโรดแบบสายลุยนะครับผมกันชนตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบสปอตไลท์นะครับ LED นะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ภายด้านหน้าจะมีหูลากให้มา2จุดนะครับผมเป็นหูลากสีแดงให้ดู match สปอร์ต ออฟโรดเร้าใจมากยิ่งขึ้นครับผมถัดมาทางด้านข้างนะครับด้านข้างของเรานี่เลยครับผมตัวแม็กนะครับผมแม็กเราทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผมจากแม็กเดิมเราเปลี่ยนมาเป็นแม็ก ขอบ 16 นิ้วนะครับผมเป็นยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะครับผมเป็นยางของแฮนด์คุกนะครับผมตัวนี้ครับแม็กสายลุยๆกันเลยครับผมด้านข้าง สายออฟโรดต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวบันไดข้างแน่นอนครับผมบันไดข้างเดิมเอาไม่อยู่แน่นอนครับต้องเป็นเหล็กดำเท่านั้นครับผม ของตัว Extreme เช่นเคยครับผมเป็นตัวบันไดข้างเหล็กดำแข็งแรงนะครับผมตัวนี้ครับก็จะมีลวดลายของ Extreme เขาจะเป็นสีแดงนะครับผมตัวนี้ครับมาพร้อมกับตัวในส่วนของคิ้วกันศาสตร์แล้วก็เบ้ามือจับนะครับเป็นสีดำนะครับผม มาดูทางด้านซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อของผมจะติดเป็นซุ้มล้อนะครับผมเป็นออกมาจากโรงงานเลยครับผมเป็นซุ้มล้อของศูนย์ชิ้นงานศูนย์แท้อะไหล่แท้แน่นอนครับผมแล้วในส่วนของตัว roll bar ของเราจะเป็น roll bar รุ่น Outlander พร้อมในส่วนของตะแกรงนะครับผมไว้วางสัมภาระทางด้านบนนะครับผมตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถัดมาทางด้านท้ายนะครับผมทำการครอบในส่วนของตัวไฟท้ายให้นะครับไฟท้ายก็จะเป็นครอบรุ่นไททันสีดำ นะครับ เหมาะกับสายลุยสายลุยสายลุยกันชนหน้าเราเปลี่ยนแล้วทีนี้เราก็มีเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนหลังรุ่น Extreme เหมือนกันครับกันชนหลังรุ่น Extreme นี้เราจะสังเกตได้ว่าตัวหูลากเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองแต่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าหูลากลูกค้าจะเอาเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดงนะครับผมในส่วนของตัวกระบะท้ายที่เห็นว่ารกๆอยู่บนนี้นะครับผม ของเราทำการเปลี่ยนของให้ลูกค้าที่ถอดของเดิมที่มาจากโรงงานเราคืนให้ลูกค้าทุกชิ้นนะครับ แม้กระทั่ง กันชนท้าย กระจังหน้าหรือแม้กระทั่งบันไดข้างนะครับ เราเอาคืนให้ลูกค้าครบทุกชิ้นเลยครับผม โอเคครับผม ท่านไหนสนใจในเรื่องของสายออฟโรดสายลุยนะครับผมลองติดต่อเข้ามากับทางผมได้นะครับผมกับบาสมิตซูทั่วไทย by บาสนะครับผมว่าแคมเปญออกรถ แต่งเต็มอย่างนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ของเราเริ่มต้นดาวน์รุ่นนี้อยู่ที่ 10% นะครับผมดาวน์แค่ 10% เท่านั้นเองแล้วยังได้ของแถมจัดเต็มขนาดนี้นะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจ ทัก inbox หรือว่าโทรติดต่อผมมาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับพร้อมกับ ID Line นะครับผมวันนี้เอาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยววันหน้ามีคลิปวิดีโออะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะอัพลงเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ